สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปที่ตลาดเปิดใหม่อยู่ที่บางนาออกจากรถมาร้อนมาก มีทางลงทางลาดห้องน้ำเอ่ยใดสะดวกกับวีลแชร์มากๆ ที่นี่ก็คือ The Glass Market Hall อยู่ที่บางนานี่เองค่ะ ที่นี่มีทั้งร้านอาหารร้านกาแฟ แล้วก็มีตลาดสดด้วย มีแต่กับข้าวร้านดัง ๆ มาเปิดเลยวันก่อนไปแล้วอยากกินข้าวขาหมูวันนี้ไปปิดอีกจ้า มีส้มตำขนมหวานเอ่ยใดโอ้ยเยอะไปหมดเลยละลายตาเราก็เลยได้ข้าวกระเพราหมูกรอบมาเห็นกับข้าวที่นี่แล้วอยากกินทุกอย่างเลยละลายตาไปหมดเลยเพราะแต่ละอย่างน่ากินไปหมดเลยกะเพราหมูกรอบนี่อร่อยมาก แต่ส้มตำแอบเปรี้ยวไปนิดนึงเราไม่ชอบกินเปรี้ยวแต่เฮียบอกว่าอร่อยดีเพราะแกกินเปรี้ยว แล้วก็ตบท้ายด้วยน้ำขิง แล้วก็ไอติมทับทิมกรอบใส่มะพร้าวอ่อนโอ้ยอร่อยทับทิมกรอบอันนี้อร่อยจริงกินอะไรก็อร่อยทุกอย่างเลยกางเกงเปลี่ยนไซส์ไม่ทันแล้วจ้าแล้วก็ตามด้วยน้ำแตงโมกับสตรอเบอรี่แล้วก็ไปทำบุญลงศพกันนิดนึงที่กิ่งแก้วค่ะมีทางลาดสำหรับวีลแชร์เมื่อก่อนเดินได้ก็มาทำบุญที่นี่ประจำเดี๋ยวนี้เดินไม่ได้ก็ยังมาทำบุญเหมือนเดิมนะคะ สะสมบุญไว้ทีละนิดอันนี้เราก็แปะลงศพแล้วก็เทน้ำมันเติมไฟให้ตัวเองนิดหนึ่งนะจ๊ะหนึ่งวันของเราก็มีแค่นี้แหละไปละบาย